แล้วเขาอยู่แบบ เป็น เป็น เป็นครอบครัวไหมคะ แบบพ่อแม่ลูก แล้วก็ไม่ค่อยถนัด
ว่าไงพี่
คือ แล้วก็พี่ก็เลย เอออยากให้น้องเขาอยู่
ผมว่าอะไรพี่หมาผมผมดูเอง
ใช่คือ
ผมกลับมา
คือแม็กกลับบ้านทุกวันไหมคะ
ไม่พี่
นั่นแหละพี่ก็เลยแบบว่าเห็นความผิดปกติไงคือแม็กล่ามใส่ล่ามใส่ล้อไว้ใช่ไหม
ล่ามพี่ถ้าไม่ล่ามมันก็ไปกัดรถคนอื่นเขาพังผมก็เสียตังค์อยู่ดี
ใช่ค่ะแต่แต่แบบเนี้ยทรมานน้องนะคะ
ก็จะมีคนมาให้อาหารอยู่นะพี่
ใช่แต่ว่าแม็กไม่ได้ฝากค่าอาหารไว้กับน้องใช่ไหมคะ
อืม
เปล่าผมซื้อทิ้งไว้ในบ้านครับอาหารเม็ดอะ
หรอ ทิ้งทิ้งไว้ตรงไหนคะ
เนี่ยอยู่ในบ้านนะพี่
หรอ
ใช่ผมซื้อทิ้งไว้ตลอด
แล้วแล้วถ้าอ๋อให้ให้เขาเข้าไปเอาอาหารให้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่า เออน้องไปเกี่ยวอะไรเงี้ย
อืมวันนั้น
แล้วไม่มีคนเห็นแล้วทำไงอ่ะ
วันนั้นพี่เห็นโซ่มันสั้นคือพี่
คือมันมันม้วนกันพี่โซ่
ใช่ใช่
ใช่
อะมันม้วนกันเอง
ใช่แล้วแล้ว
อ๋อลูก อ๋อคิดถึงลูกคิดถึง
เออ ถ้ามีคนแบบว่าเขา
มาเองอะผมเลี้ยงได้พี่แต่ผมแค่ไปทำงานนะ
คือแต่ว่าพอแม็กไม่อยู่อ่ะน้องก็หอนเห่าแล้วอยู่ชาวบ้านเขาก็แบบร้องเรียนมาว่าแบบเสียงดังมันก็ได้รับผลกระทบกับเขาไงเราพี่อ่ะก็คือแบบหวังดีเนาะวันนั้นที่แม็กไปรับไข่ตุ๋นกับไข่เจียวแม็กจะเห็นเนาะว่าพี่อ่ะกอดหอมเจ้าไข่เจียว
เออผม
คือไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรเลยคือแบบว่าอยากให้ คืออยากให้น้องเขาแบบเออได้มีคนดูแลแบบเต็มที่อ่ะแม็ก
ผมต้องกลับไปดูเลย
แต่
กลับกลับแต่แม็กไม่ได้อยู่ทุกวันใช่ไหมล่ะ
แล้วแล้วน้องก็นอน
ออกมา
เออมันมันลากเองได้นี่ไงปัญหาน่ะคือมันลากล้อของมันน่ะบางทีอะล้อใหญ่มากเลยแต่น้องต้องลากอ่ะ
เออแต่คือแบบ
แม็กไม่สงสารน้องหรอ แม็กปล่อยให้น้องไปอยู่แบบว่าที่ที่แบบคนเขาพร้อมจะเลี้ยงดีกว่าไหม มีที่มีที่ให้น้องวิ่งนะ
อืม
คือมีมีบ้านที่เขาต้องการเลีู้ยงอ่ะ
มีคร ครูที่เขาเกษียณอ่ะเขาเขาอยากรับเลี้ยงไหม
อันนี้อันนี้แม็กพี่พี่เป็นคนรักหมานะพี่เห็นแบบแบบน้องเหมือนจะทรมานอ่ะ
อืม
แล้วแบบว่าอีกตัวหนึ่งก็ตายไปใช่ป่ะ
ไข่เจียวอ่ะ
เออ แล้วตายไปขนาดน้องตายแม็กยังไม่รู้เลยจนจนน้องส่งกลิ่นอ่ะ
ผมว่าเป็นคนมาเอาไปทิ้งเองพี่
ใช่แต่แต่น้องส่งกลิ่นก่อนนะ
ผมไม่รู้ว่าผมทำงาน
ก็นั่นไงก็ถึงบอกว่าถ้าน้องตายตัวเนี้ยตายอีกอ่ะแล้วแม็กก็บอก
คือผมไม่ขายอะพี่
คือแม็ก
แต่มันจะเข้าข่ายทรมานนะ
คือแม็กแม็ก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดูมันเองครับ
แม็กรักไข่ตุ๋นเปล่าพี่พี่ถามหน่อยคือถ้าเรารักเขาอ่ะเรา
พี่ผมก็ต้องดูลูกผมกันลูกผมก็ไม่คลอด
อ่าแต่แต่หมาเราเลี้ยงเราก็ต้องดูมันด้วยนะ
ใช่
แต่ผมก็ทำงานพี่ว่างผมก็มา
ก็ไม่ว่างไงพี่ถึงบอกว่าถ้าไม่ว่างก็ให้คนอื่นไหมคะ
อืม
ผมไม่ให้พี่
คือขายไหมอะแม็ก
ขายไหมคะ
ถ้าผมขายผมขายไปนานแล้วพี่
ไม่แล้วเราจะเลี้ยงให้มันทรมาน
ผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องอะไรนะ
อ่าใช่ใช่พี่รู้ว่าแม็กไม่ไม่ไอ้นั่นเรื่องเงินหรอกดูจากบ้านพี่ก็รู้ แต่ว่า คือไม่อยากให้ทรมานมันอะ
อืม
เดี๋ยวผมทำกรงมันพี่ผมยังทำยังไม่ได้ทำรั้ว
แล้วบ้าน
รั้วมันกระโดดออกไปได้ไงพี่
อ๋อ
มันสูงขนาดเนี้ยมันออกไปได้
คือคือถึงมีรั้วแต่เราไม่ได้อยู่บ้านแล้วใครจะดูแลเขาอะ
หมาหมาแบบเนี้ยมันหอนนะกลางคืนอ่ะเขาได้รับผลกระทบหมดเลย
อืม
แต่เขาพูดไม่ได้ไง ไม่รู้เขาจะไปร้องเรียนกับใครอ่ะพูดกับแม็กแม็กก็ไม่อยู่ติดต่อก็ไม่ได้
เขาก็ไปร้องเรียนแล้วแหละคือ
อืมขนาดหมาป่วยแม็กยังไม่รู้เลยอ่ะยังยังผูกมันไว้อยู่เลยอ่ะ
อืม เนี่ยแล้วเดินขาไม่ดีแล้วเนี่ย
จนน้องตายอ่ะ น้องตายแม็กยังไม่รู้เลย ทำไงดีอ่ะเราอยากปรึกษากันอ่ะแม็ก
อืม
ให้น้องไปมีชีวิตใหม่ไหม
พี่ ว่าผมก็พูดเข้าใจนะพี่
แล้วแม็กอยากให้น้องอยู่แบบทรมานอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวผมเลี้ยงเองพี่
เลี้ยงแบบผูกอะนะ ผูกใส่
ทำ
ไม่ไม่ผูกก็มันออกไป ไปกัดไปทำลายข้าวของคนอื่นแล้วแม็กก็เสียตังค์เนี้ย
อืม
อันเนี้ยคือไม่มีเวลาไง เนี่ยดูเถอะค่ะเนี่ย ดูอ่ะ แล้วเขาก็ยืนยันว่าเขาจะเลี้ยงแต่เลี้ยงแบบแบบของเขาอ่ะเนี่ยเขาจะล่ามใส่ล้อแบบจะใส่ล้อแบบเนี้ย แล้วน้องจะต้องลากไปเองอ่ะ แล้วน้องก็ผอมโซแล้วลากลากลากโซ่ลากล้อไปแบบเนี้ย
จนจน จนขาไม่ดีแล้วอะ
ฝนตกต้องลากเข้าตรงนี้นะ
จนขากระเพกกระเพก
ลองคุยกับน้องเขาดูก่อนก็ได้
ไข่ตุน อะไรนะ
เดี๋ยวผมลองคุยกับน้องดูก่อนก็ได้เป็นการส่วนตัว
เนี่ยดูดิ ปกติไหมอะคะ ปกติไหม
มานี่มาลูกมา
หมาเนี่ยปกติไหมเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
คือเลี้ยงแล้วไม่ปกติเนี่ยหมาป่วย เป็นโรคจิต
จะให้ไข่ตุ๋นตายอีกตัวหนึ่งเหรอแม็ก
หมาป่วยแม็กยังไม่รู้เลยอะ
ไอพี่มีปัญหาอะไรเนี่ย
ถ้าแม็กรู้ ถ้าแม็กรู้แม็กแม็กต้องปลดโซ่น้องสิ พี่ไม่มีปัญ
ไม่ใช่ผมเลี้ยงในบ้านผมนะ
พี่ไม่มีปัญหาหรอก
อ่ะแล้วพี่มาเป็นไรเนี่ย
แต่แบบนี้มันทรมานสัตว์ไง
เออมาเนี่ย
ดูนี่ มันปกติไหมคะ
หมาผอมจนซี่โครงขึ้นแล้ว
ผอมอะไรพี่ผมตัดขน
คนแถวนี้เขาก็เห็นกันหมดแล้วแม็ก
เรื่องของพี่
ถ้าเกิดไม่เป็นคนอื่นมาให้ข้าวอ่ะป่านนี้มันตายไปละ
คือพี่ต้องการอะไรอ่ะ
ไม่ต้องการอะไร
ไม่มีใครต้องการอะไรหรอกแค่ต้องการช่วย
แล้วพี่มายืนทำไมอ่ะผมไม่เข้าใจ
ตัวตัวหนึ่งหมาตัวหนึ่ง ที่เจ้าของคือคิดว่าเลี้ยงแต่มันไม่ใช่คือการเลี้ยง
คือผมไม่ให้
มาลูก
ผมไม่ขาย
แม่งไม่สงสารมันหรอ เราเลี้ยงไม่ได้เราให้ชีวิตมันไปอยู่แบบสุขสบายไหม มีที่เล่นมี
อืม
มีแบบคนอยู่กับมันน่ะ
อืม
แล้วแม็กบอกว่าแม็กไม่ค่อยได้มาเนี่ย แล้วให้มันอยู่คนเดียวมันหอนน่ะ มันเห่ามันหอนกลางคืนแม็กได้ยินไหม
ผมกลับมาอยู่นี่เองอ่ะ ไม่งั้นผมจะเก็บบ้านทำไมเดี๋ยวผมก็กลับมา
แล้วน่ะดูหมาไม่ปกติอะขามันเจ็บอะ
ผมไม่เห็นมันวิ่งอยู่ตลอดเลย
มันวิ่งแต่มันขาเป๋อะข้างหลังอะ
ถ้าคนที่เลี้ยงและใส่ใจอ่ะจะรู้ว่าหมาเราไม่ปกติตอนเนี้ย
พี่เลี้ยงมาพี่ไปดูหมาพี่อ่ะพี่ไปดูอะไรหมาผมอ่ะ
อ่ะ
พี่
เลี้ยงเลี้ยงจนตายแล้วเลี้ยงจนตายคามือสิบแปดปีแล้ว แต่เนี่ยมันกี่ปีแล้วมันเพิ่งตายอ่ะ
อืม
หมาป่วยยังไม่รู้เลย
ท้องเอาไป
รู้หรือเปล่าว่าหมาป่วย
อืม
ไม่ใช่มนุษย์แล้ว มันตายยังไม่รู้เลย